ที่ค่ายทีวีซีนะครับก็เดินหน้าเตรียมถ่ายทำละครเรื่องใหม่ครับมีชื่อว่าจงกลกิ่งเทียนนะครับวันก่อนก็ไปฟิตเสื้อผ้ากันนะครับเป็นแนวย้อนยุคนะครับพร้อมที่จะเปิดกล้องในสิ้นเดือนนี้แล้ว
ก่อนจะเดินหน้าเปิดกล้องในสิ้นเดือนนี้เหล่านักแสดงละครจงกลกิ่งเทียนทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กก็ขอมาลองเสื้อผ้าเตรียมถ่ายทำโดยมีพี่ปิ่นณัฐนันท์แห่งทีวีซีนและแม่ก้อยธนิกามาดูแลอย่างใกล้ชิดเนื่องจากละครเรื่องนี้ต้องใส่เสื้อผ้าย้อนยุคไปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งดูจะถูกอกถูกใจสองหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลและเกรทวรินทร์ค่ะ
ก็นี่ก็จะเป็น
ฮิปฮอปครับอารมณ์ฮิปฮอปนิดๆใหญ่ๆ
กางเกงจะตรงๆนิดนึงแล้วก็จะดึงเอวขึ้นมาสูงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหม เออ อ่าฮะเห็นเขาบอกว่ามันเป็นทรงสมัยก่อนใช่ไหม
ประมาณนั้น ใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกครับกับทรงผมทรงใหม่
อืม
ครับ
พี่เคยแปร่มาแล้ว
จริงเหรอ
<laughs> โบตันเคยแปร่มาแล้ว
ถ้าอีกสักพักคงชิน
<laughs> รักชินใช่แต่อย่าแต่งคนเดียวนะ
<laughs> ใช่
ต้องแต่งด้วยกันหลายๆคนนะ
ต้องแต่งด้วยกันทั้งเรื่องอะไรเงี้ยโอเคไง
เออเออฮะเออฮะ
เรื่องนี้ยังพัวพันกับวิญญาณสองหนุ่มที่กลัวผีอยู่แล้วก็เลยแอบหวั่นๆ
มา
มีสลับร่างแต่มันไม่ใช่ผีแบบน่ากลัวแบบว่าเป็นผีแบบหลอกๆอะไรเงี้ยครับจะเป็นแบบเกี่ยวกับ
เออ ใช่
การวิญญาณสลับร่างอะไรอย่างนี้มากกว่า
แต่พี่ก็กลัวนะ เห็นเขาบอกว่าต้องไปถ่ายที่คุ้ม คุ้มที่แพร่
คือที่ผมอ่านเนี่ยผมแบบก็เตรียมตัวมานิดนึงคือว่าเราคิดว่ามันไม่ใช่ผีแบบหลอกๆก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
เคสพยายามหลอกตัวเองอยู่เปล่าหรือว่าไง
แต่ก็ถ้าเกิดว่า <laughs> ไปเจอเรื่องจริงก็ค่อยว่ากันอีกทีไงพี่
ไม่รู้ว่าเริ่มถ่ายทำจริงจะพกเครื่องรางของขลังอะไรไปบ้างค่ะโซพิดาสุขันโทรายงาน